ให้เพื่อนเลือกตรงส่วนของ boundary เลยนะครับ เลือกตัวของ add pick point ครับ และคลิกซ้ายที่ด้านบน และคลิกขวาแล้วเลือก enter ก็จะกลับมาหน้าต่างของ hatch นะครับ เรากดปุ่มโอเคไปก่อนนะครับ จากนั้นนะครับไปรูปซ้ายมือนะครับ เราใช้คำสั่ง match property พิมพ์ ma space bar ครั้งหนึ่ง คลิกซ้ายให้เกิดคล้ายๆกับตัวของพู่กันนะครับ แล้วก็มาคลิกซ้ายด้านนี้ คลิกขวาเลือก enter ตัวลวดลายของกระเบื้องพื้นห้องน้ำก็จะ เหมือนกับตัวห้องนี้แล้วนะครับเพื่อนๆ ต่อไปนะครับเพื่อนๆ เราจะเขียนตัวลายของกระเบื้องห้องน้ำด้านบนเหนือลวดลาย hatch ที่อยู่เหนือบานกระทุ้งตัวนี้ไปนะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนไปเปิด ตัว layer นะครับ เป็นสัญลักษณ์เมนูไอคอนนะครับ เป็น grid พิมพ์ G ไปตัวหนึ่งก็ได้นะครับ จะเกิดดวงไฟปิดอยู่ก็คลิกที่ดวงไฟ ดวงไฟก็จะเปิดนะครับ จากนั้นนะครับเราจะใช้เส้นล่างนะครับ โดยไปเลือก layer ที่เมนูไอคอน Deploy นะครับ DE ผมจะเลือกเป็นสีม่วงเพื่อให้เห็นชัดนะครับ แล้วลากเส้นแนวด้านบนนะครับ พิมพ์ L space bar ครั้งหนึ่ง คลิกซ้ายณจุดตรงนี้ แล้วคลิกซ้ายจุดตรงนี้นะครับ กด Escape เพื่อออกจากคำสั่ง จากนั้นนะครับ ปิด layer ของตัว grid ก่อนนะครับ เพื่อให้แฮกง่ายๆนะครับ พิมพ์ L A Y layer off นะครับ แล้วเลือก layer off นะครับ ก็คือ layer off คลิกเลือกที่เส้น grid line นะครับ grid line ก็จะหายไปแล้วนะครับ เพื่อคลิกขวาแล้วเลือก enter จากนั้นนะครับเข้าคำสั่ง hatch พิมพ์ h space bar แล้วเราเลือกตัวส่วนของ boundary นะครับ เลือกของ add pick point ครับคลิกซ้ายณจุดตรงนี้ คลิกขวาเลือก enter จะกลับคืนสู่หน้าต่างของ Hatch and Gradient นะครับ กดโอเคครับ จากนั้นนะครับใช้คำสั่ง MATCH PROPERTIES ไปรูปทางด้านซ้ายมือนะครับ ซึ่งเป็นรูปตัวอย่างนะครับ ซ้ายครั้งหนึ่งให้คล้ายๆกับพู่กัน แล้วมาคลิกซ้ายตรงนี้นะครับ เพื่อมารูปขวามือที่เราทำงานอยู่ คลิกเลือก แล้วคลิกขวาแล้วเลือก enter เราก็จะได้ลวดลาย hatch ที่เหมือนกับตัวก่อนหน้านั้นแล้วนะครับเพื่อนๆ จากนั้นนะครับเพื่อนๆ เราจะมาทำลวดลายของผนังของห้องน้ำนะครับ โดยกด H space bar เข้าคำสั่ง hatch นะครับ แล้วไปส่วนของ boundary เลือกของ add pick point ครับ คลิกซ้ายครั้งหนึ่งคลิกขวาเลือก enter กับหน้าต่างของ Hatch and Gradient ทีเรากดปุ่มโอเคนะครับ จากนั้นนะครับใช้คำสั่ง match property นะครับ โดยพิมพ์ ma space bar แล้วไปรูปทางด้านซ้ายมือรูปตัวอย่างนะครับ คลิกซ้ายเลือกได้ hatch ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ คลิกซ้ายครั้งหนึ่งเพื่อมารูปทางด้านขวามือ และเลือกตัว hatch ที่เราเขียนเมื่อสักครู่ คลิกขวาเลือก enter นะครับ เราก็จะได้ลวดลายของกระเบื้องผนังห้องน้ำทั้งหมดแล้วนะครับเพื่อนๆ
ต่อไปนะครับเพื่อนๆเราจะมาเขียนรายละเอียดส่วนต่างๆนะครับ
เป็น DWF6 epot.pc3 ครับ กรณีที่เพื่อนๆไม่มีเครื่องนะครับ ขนาดกระดาษ paper size นะครับ ที่ ISO A3 นะครับ297คูณ420 ครับ Plot Style Table นะครับ ก็คือ Monochrome นะครับ แล้วไปส่วนของ Plot Area ส่วนของ What to Plot ให้คลิกลูกศรลงครั้งหนึ่งเลือก Windows ครับ คลิกซ้ายในมุมซ้ายด้านบน และ คลิกซ้ายในมุมขวาด้านล่างนะครับ แล้วติ๊กถูกออกนะครับ อันนี้นะครับ จะมีสเกลที่1ต่อ100นะครับ ผมขออธิบายนิดนึงนะครับ ก็คือความในหน่วยของแบบในโปรแกรมของ AutoCAD นะครับเขาจะสร้างไว้ให้เป็นหน่วยมิลลิเมตร เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้ตัว 1เนี่ยเป็น 1,000 เท่ากับ 1 เมตร แล้วเรา
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมครูทอม Expert เขียนแบบนะครับ เมื่อสักครู่นะครับเป็นตัวอย่างในการกำหนดสเกลในหน้าโมเดลนะครับ ซึ่งมีหน่วยเป็นเมตรนะครับ เราจะต้องกำหนดให้ตัวด้านบนนะครับ มีหน่วยตามเป็นเมตร ตามหน่วยของแบบโปรแกรม AutoCAD ที่ได้กำหนดมาให้เป็นหน่วยมิลลิเมตรนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะไปต่อนะครับ ตอนนี้ผมได้เปิดคอร์สเกี่ยวกับการตั้งค่าสเกลนะครับ อยู่ที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับเพื่อนๆ